ทำไมทำได้แค่นี้
ครับผมเพิ่งเข้ามา4 เดือนนะครับแล้วเรือเนี่ยไม่ซื้อมาเป็น10 ปีแล้วเรือทั้งเทศบาลมีไม่ถึง5 ลำ
ภัยเราก็เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งเรือทั้งรถทั้งถุง ยังชีพเที่ยวนี้เรามีความพร้อมเต็มที่ครับ
มั่นใจท่านนายกค่ะไม่ท่วมแน่นอนค่ะท่านนายกเอาอยู่
เรือรถพร้อมนะครับ ทุกอย่างเราเตรียมพร้อมนะครับ ปีนี้เที่ยวนี้เราก็ไม่ต้องการให้ท่วมลึกนะครับ อาจจะเล็กน้อยถ้าหัวเข่านะครับเกิดน้ำเราเริ่มป้องกันทุกจุดนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมหาดใหญ่
ครับแล้วเรือเนี่ยไม่ซื้อมาเป็น10 ปีแล้วเรือทั้งเทศบาลมีไม่ถึง5 ลำนะครับแล้วก็เป็นเรือเก่าแล้วก็พังหมดในการช่วยเหลือประชาชน เรามีเรืออยู่แค่นี้ในประชากรทั้ง5-6 หมื่นคนที่กำลังจมภาวะนะครับรถต่างๆนะครับเราไม่มีในการช่วยประชาชน เรือเรามีอยู่4-5 ลำเท่านั้นเลยครับและการช่วยเหลือก็พอดีเข้ามานะครับเราก็ช่วยกันเท่าที่ทำได้ครับเพราะเรามีอยู่แค่นี้และผมก็เพิ่งเข้ามา4 เดือนนะครับก็ประมาณต่างๆรถเราก็ไม่ได้ซื้อมานานนะครับเป็นรถที่เก่าๆเรือเก่าๆก็เลยต้องสู้เท่าที่สู้ได้ครับ